ดีครับ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสำบายทุกคนทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามา หาเก็บผักครับ ผักสวนครัว พอดี มาเก็บผักอยู่ไร่อยู่นาแล้วก็พอดีเลย มาหว่านแหพร้อมครับใส่มองพร้อมสิได้บ่ได้ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ผักก็สิมี ผักธรรมชาตินะครับนำไร่นำนา มีขี้เหล็กครับมาเก็บมาเก็บขี้เหล็กมื้อนี้ ยอดงามๆ แล้วก็มีจะมาเก็บผักนี่ครับกะเพรา ตะไคร้ครับปลูกไว้หลาย หญ้าก็ขึ้นเต็มหมดแล้วล่ะแต่ว่า บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ข้างๆ คูสากสินนี่ครับ เขาเจ้าก็หว่านแหกันนะครับตึมๆอยู่ ใส่มองน้ำครับ นี่นะครับผม วิถีเกษตรพอเพียงครับ นี่ก็ขี้เหล็กครับ ก็สิได้เก็บเอาละมื้อนี้ ไปแกงแลงครับผม ครับหลายต้นอยู่เด้ ก็สิมาเอามะขามนำ ขามเมื่อไว้กินส้มนะครับเนาะ ให้อยู่นานะครับ บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ ตะไคร้ก็มีเด้อครับแต่ว่ามันหัก บ่ค่อยได้มาใส่ใจปานใดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งซุม ใส่มองหว่านแหก่อน เนี่ยปลาติดมองแล้วนี่ เนี่ย วิถีชีวิตบ้านนอกเรา กันง่ายๆสบายๆครับ นี่ก็ใส่ด่างนะครับเนาะปลาสิติดแล้วครับ ไปเบิ่งปลาติดมองกันครับ นะครับมาเบิ่ง เอามาลงมาเอา เอาติดมองอยู่นี่แหละนี่ ครับทางผมก็ได้ปลาครับ เดี๋ยวขยายให้เบิ่ง นะครับปลาสลิด พอได้อยู่เด้ครับ ปลาลายอยู่ นายสร้างครับนายสร้างว่านแห หากินหมานครับผู้นี้ ผู้ใดพอเอาเป็นลูกเป็นเมียก็เอาเด้อ มาปลาแม่ง มาปลาพี่บุญน่ะบ้อนล่ะ ติดมองหลายแล้วนี่ ครับเพิ่นวานลงวงยาเพิ่นสิห้าวขึ้นทันบ่บุญนี่ครับเพิ่นว่า สลิดอีกแล้วครับ ได้สลิดอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันใกล้ๆเนาะครับเนาะดูครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ เซียนแหครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อครับเด้อ ครับ วานอีกแล้ว
ลูกลูกแม่น้ำก้อย เซียนพาไม่เหลี่ยม เซียนพาไม่เหลี่ยม
ไม่ติด
ปลาบ่อน ไงล่ะมองการก่อน จะบอนจะบอน
เลิก
โอ้ยโดนเป็นหอนอีกแล้ว อาทิตย์มานี่มันชิดได้ลงไปเลย ตัวเรา เหลือปัวกุ้งปลาแล้ว
มื้อนี้ก็สิเก็บตะไคร้เมื่อน้ำนะครับเนาะ นะครับ เราตั้งกล้องกันเด้อ หาหมองตั้งกล้องยากครับ ตั้งกล้องแป๊บนึง ครับแป๊บหนึ่ง ครับก็จะมาเก็บตะไคร้ก่อน นี่ครับสวนครัวครับ ปลูกไว้กินเอง เก็บตะไคร้ครับ เอาบ่หลายนะครับ สองสามหัวพอได้ไปใส่ เพิ่นกับเขานะครับเนาะ ได้แล้วครับตะไคร้เฮา ก็สิได้ไปเก็บกะเพรานำล่ะครับ ได้มาแล้วก็ได้ ครับ กะเพราบ่ค่อยได้รักษาครับ เกษตรพอเพียงครับ ครับ
ว่าแง่ผมจะเล่นเลย
หลายแต้มแล้วครับ หลายแต้มแล้ว โอ้น่ะขวมลงหันซะ
อืม
<laughs>
ครับ ในสวนก็มีหลายอยู่เด้ครับ มีครับมีปลูกไว้ สวนผสมครับ มะม่วงก็เริ่มที่เป็นดอกแล้วล่ะนะ บ่รู้ว่ามันสิจับเป็นสิจับเป็นหมากให้บ่ ครับส่วนผสมมีหลายเด้บักเขียบบักเขิบ นี่ครับ เบิ่งต้นนี้ให้เต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ หลายคักดกคักต้นนี้สองต้นนี้ครับพี่น้อง มีแล้วครับพี่น้องสวนผสม หลายอย่างครับปลูกได้กิน ไม่ต้องซื้อซื้อก็ซื้อบ่หลายครับ ครับ ผักยุงผักงาครับบ่ต้องบ่อึดครับผม สะดุ้งสะเดา ครับอีกฝั่งทางหนึ่งเขาเจ้าก็เกี่ยวหญ้าไปให้งัวเนาะครับเนาะ เต็มคันรถเลยครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับ